แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบใหม่ ผ่านหรือไม่ผ่านมาอัปเดตกันอีกทีนะคะ และที่สำคัญตรวจสอบสถานะรอบใหม่วันไหนมาอัปเดต และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานะการลงทะเบียน และตรวจสอบสถานะรอบใหม่รอบต่อไปล่าสุดวันไหนนะคะ ตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดมีแค่สองอย่างนี้นะคะ เช็คผลลงทะเบียนผ่านไม่ผ่านได้ในคลิปนี้ ซึ่งล่าสุดนายพรชัยธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ได้อัปเดตความคืบหน้าการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่ ห้า กันยายน ถึง หก ตุลาคมนะคะ ณ เวลา สิบสอง นาฬิกา มีประชาชนลงทะเบียนแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบล้านห้าแสนหนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด ราย โดยเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เก้าล้านแปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย และลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนอยู่ที่ สิบล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบหก ราย ทั้งนี้นะคะ จำนวนตัวเลขผู้ลงทะเบียนข้างต้นเป็นเพียงจำนวนผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเท่านั้น โดยการเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นช่วง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โดยต้องผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์ครอบครัว นอกจากนี้นะคะ การลงทะเบียนตามโครงการเป็นการลงทะเบียนรายบุคคล แต่การลงแต่การตรวจสอบจะตรวจสอบทั้งรายบุคคลและสมาชิกในครอบครัว โดยขั้นตอนแรกจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียน โดยขั้นตอนแรกจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ก็คือเกณฑ์บุคคลนะคะ หากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์บุคคล โดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติเกณฑ์ครอบครัวในกรณีที่มีคู่สมรสหรือบุตร ซึ่งหากพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์ครอบครัว จะถือว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านคุณสมบัติและผู้ลงทะเบียนจะไม่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการนะคะ และนอกจากนี้โฆษกกระทรวงการคลังนะคะ ยังได้แจ้งเพิ่มเติมว่าเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแนวทางการแก้ปัญหาสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้ตามที่คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ในฐานะหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เสนอและเพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางการดำเนินการสำหรับผู้ลงทะเบียนโครงการที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้รวมถึงเป็นประโยชน์แก่ผู้ลงทะเบียนที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการ ที่ประชุมคณะกรรมการได้มีมติเห็นชอบขยายระยะเวลาลงทะเบียน จากวันที่ ห้า กันยายนถึง สิบเก้า ตุลาคมเป็นจากวันที่ ห้า ตุลาคมถึงสาม จากวันที่ ห้า กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ดังนั้นประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการปี หกห้า ท่านจะสามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และสำหรับตารางประกาศผลการลงทะเบียนรอบที่ ห้า นะคะ สำหรับผู้ลงทะเบียนตั้งแต่ สามสิบ กันยายนถึง ห้า ตุลาคม ประกาศผลลงทะเบียนคือวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือวันพรุ่งนี้นะคะ เตรียมเช็คสถานะการลงทะเบียนได้นะคะ และสามารถแก้ไขข้อมูลสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านได้จนถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ลงทะเบียนออนไลน์สามารถขอแก้ไขข้อมูลได้ที่หน่วยงาน รับลงทะเบียนหน่วยใดก็ได้ที่เราสะดวก แต่สำหรับใครที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานต้องไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานที่ตนเองไปลงทะเบียนนะคะ อัปเดตล่าสุด สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า